สวัสดีค่ะ วันนี้บุญไหลทำไร่มันนะคะ ซื้อโสมแดงมาให้น้าใช้ ให้น้าดูแลค่ะ ขอเชิญท่านมาดูเลยค่ะ ว่าใช้โสมแดงแล้วมันเป็นยังไงค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
หัวมันใหญ่มาก
สวัสดีค่ะคุณน้า
เออ ครับ
ใหญ่มากเลย
อืม
น้าใช้โสมแดงแล้วใช้ยังไงคะ
สุดยอด
ใช่สวมแดงใช่ สิบจีก็น้ำสิบหกลิตร
อืม
เออฉีดฉีดแค่สามครั้งนะ
สามครั้งใช่ไหม
สามครั้ง
อ๋อนี่นี่ฝาดีอันนี้เหรอลุงนี่ดูดิ
เออ
ชูขึ้นชูขึ้นดิ อันนี้ขวดเดียวนะใช้อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช้อย่างเดียวครับ
อันไหนไหนดูดิดูดูหัวมันที่ลุงหัวมัน
ดูหัวมันหน่อยค่ะ
โอ้ มาดูหัวมัน
โอ้โหนี่
หัวมัน
โอ้โห
คือหัวมันนะครับ
ดกมากเลยดกมากอ่ะหัวมันหรือว่าหัวไทย
ดกมากเลยค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
มันกี่เดือนลุง
มันกี่เดือนคะ
ประมาณแปดเดือนหนึ่ง
แปดเดือน
แปดเดือนเนาะโอ้ไหนไหนไปดูต้นนู้นสิมีไหม
เดือน
โอ้
อันนี้ยิ่งดกอ่ะ
ยมันนี่มันนี่มันนี่ยิ่งดกใหญ่เลยดูดิ
ต้นเดียวสิบกว่าหัว
เนี่ย หัวมันไม่ใช่ไม่ใช่หัวคนนะ
โอ้โหนี่ต้นเดียวนะ
เราบอก
เนี่ย
หัวมัน
ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้โห
ไปตรงไหนก็มีแต่หัวมัน
เต้นตื่นเต้นมากเลยค่ะ
โอ้โห
นี่ก็ซ้อนข้างล่างอีกนะเนี่ย
หัวมันถนัดใช้โสมแดงอย่างเดียว
โอ้โห นี่สมแดงสามครั้งไงใช่ไหม
ถนัดใช้สามครั้ง
ใช้เคมีไหมไม่ลุงไหมใช่ไหม
ใช้เคมีเปล่าคะ
ไม่ไม่ไม่มีที่มีครับ
อ๋อโสมแดง
ไม่ได้ใช้
ไม่มีเคมีเลย
ล้วน
ไม่ใช้เคมี
ใช้สมแดงอย่างเดียว
ๆค่ะค่ะสุ
โอ้โ
สมแดงอย่าง
ดยอดค่ะ
ห
ขนาดชักไม่ครบสามอย่างยังได้
ค่ะ
โอ้โห
ขนาดนี้
ค่ะ
ตรงนี้กี่ไร่ลุงตรงนี้กี่ไร่
สี่ไร่ครับ
นี่ครับตรงนี้กี่ไร่นะ
ยอด
สี่ไร่
โอ้เยี่ยมเลยเนาะ
ใบมัน
อันนี้เจ็ด
ลุงลุงว่าคุ้มไหมกับสายสมแดง
คุ้มครับ
ประหยัดไหม
ประหยัดครับ
ประหยัดกว่าเคมีไหม
ไม่แค่ผมไม่ใกล้ๆครับ หลานก็ซื้อมาให้ผมเลยใช้
อ๋อ อ๋อ
ลองใช้แล้วมันก็ได้ผลอย่าง ที่หลานบอก
หมอ ก็แสดงว่าลุงต้องบอกว่าคุ้มใช่ไหมเนี่ย
คุ้มเออ
คุ้มครับ
อ่าอย่างเงี้ยลุงลุงให้สมแดงกี่เปอร์เซ็นต์
ปะร้อยเปอร์เซ็นต์กว่าครับ
โอ้เยี่ยมเลยนะไหนไหนดูที่ลุงยกโป้ให้หน่อยดิสมแดง
โป้
สมโป้
โสมแดง
สมแดง
โสมแดงครับ
ไม่
ไม่รู้จนใครรู้จัก
จน รู้จัก
ครับ
เรา
เรา
คนนั้นโชคดีโอ
คนนั้นโชคดีโอ้
้
ย
yes.